สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุน โดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสองเวลานะครับ ช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลาสิบสองนาฬิกาสิบห้านาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
เราควรจะรู้ว่าจำนวนรวมของพลังงานทั้งสองนี้ในร่างกายของสู้อันโยอยู่ที่ระดับอาวุธศักดิ์สิทธิ์แต่ทว่าไม่มีพลังงานแห่งความโกลาหลในร่างกายของเขาที่จะควบคุมมันกล่าวในหนึ่งพลังงานหยินและพลังงานหยางที่น่าสะพรึงกลัวดังกล่าวได้ปะทะกันอย่างรุนแรงในร่างกายของเขาในสถานการณ์เช่นนี้ เขาสามารถคงความเป็นอมตะได้นอกเหนือจากความจริงที่ว่าเผ่าพันธุ์มังกรใช้สมบัติจากธรรมชาติมากมายแล้วมันยังเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับความแข็งแกร่งของร่างกายของเขาอีกด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีรัศมีแห่งลมหายใจศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องหัวใจของเขานั่นก็คือวิญญาณธาตุแสงที่ควบคุมและปกป้องรัศมีศักดิ์สิทธิ์มิฉะนั้นเขาคงตายไปนานแล้ว โดยไม่ต้องถามถังซานคงเข้าใจว่าอะไรทำให้สู้อันอยู่ได้รับบาดเจ็บ น่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการสร้างเมื่อจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงและจักรพรรดิตี้หยินพยายามที่จะผสมพลังงานหยินและพลังงานหยางซึ่งเป็นสิ่งประดิษฐ์แบบใช้แล้วทิ้งที่เผ่าพันธุ์มังกรกล่าวถึงก่อนหน้านี้ สิ่งนี้น่าจะเป็นของเสียที่เกิดขึ้นระหว่างการฝึกฝนของจักรพรรดิทั้งสองท้ายสุดแล้วทั้งสองก็ล้มเหลวในการผสมพลังงานหยินและพลังงานหยางให้สำเร็จอย่างแน่นอนแต่ถึงกระนั้นก็ตามเมื่อมันเกิดขึ้นการลุกรานอันน่าสะพรึงกลัวของพลังงานหยินและพลังงานหยางอันสุดโต่งจะไม่สามารถหยุดได้แม้แต่สำหรับเสมือนจักรพรรดิอย่างสู้อันโย ถังซานจินตนาการได้ว่าเมื่อสู้อันโยถูกโจมตีสิ่งประดิษฐ์ที่ใช้ครั้งเดียวสองชิ้นที่เหลือน่าจะเป็นผู้สังหารคนอื่นๆทั้งหมดและระเบิดการป้องกันของมันจากนั้นการโจมตีครั้งสุดท้ายคือพลังงานหยินและพลังงานหยางซึ่งบุกรุกร่างกายของเขาโดยตรง มันเป็นการโจมตีที่ร้ายแรงจริงๆแต่ทว่าสู้อันโย แข็งแกร่งกว่าที่คู่ต่อสู้จะจินตนาการได้มาก เขาสามารถยึดเกาะและกลับมายังเผ่าพันธุ์มังกรได้อย่างปลอดภัย ในขณะนี้ถังซานได้ปลดปล่อยพลังแห่งความโกลาหลออกมาเล็กน้อย ไม่มีอะไรจะประสานพลังงานหยินและพลังงานหยางสุดขั้วได้อย่างง่ายดายกว่าพลังงานแห่งความโกลาหล การดูดซับพลังงานหยินและพลังงานหยางอันมหาศาลนี้สามารถส่งผลดีต่อพลังงานแห่งความโกลาหลได้เป็นอย่างดีและยังสามารถส่งผลตอบกลับไปยังจักรพรรดิเงินครามแห่งความโกลาหลของถังซานได้อีกด้วย กระแสลมสีแดงและสีน้ำเงินยังคงรวมตัวกันในพลังงานสีขาวอันสับสนของถังซาน อีกด้านหนึ่งถังซานยังคงฉีดพลังงานชีวิตเข้าไปในร่างกายของสู้อันอยู่อย่างต่อเนื่อง ทำให้สภาพร่างกายของสู้อันอยู่ยังคงเสถียรและซ่อมแซมเส้นลมปราณของเขาที่ได้รับความเสียหายจากผลกระทบของพลังงานหยินและพลังงานหยางขจัดการกัดเซาะและซ่อมแซมในเวลาเดียวกันใบหน้าของสู้อันโยเปลี่ยนเป็นสีชมพูอย่างกระทันหันด้วยความเร็วที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า และแม้แต่ร่างกายที่เหี่ยวเฉาของเขาก็เริ่มอ้วนขึ้นเมื่อเห็นฉากนี้หลิวเว่ยเฉาผู้อาวุโสของเผ่าพันธุ์มังกร ก็อดไม่ได้ที่จะหลั่งน้ำตาเขาเกรงว่าจะต้องส่งคนที่เขารักไปก่อนเขาเสียแล้วในเวลานี้เผ่าพันธุ์มังกรก็อยู่ในความโกลาหล หากวายร้ายทำสำเร็จอนาคตของเผ่าพันธุ์มังกรก็จะมืดมนลง เมื่อมันมองไปที่ถังซานอีกครั้งดวงตาของมันก็เต็มไปด้วยความกระตือรือร้นแล้วแม้ว่ามันจะยังไม่รู้ว่าพลังงานสีขาวคืออะไรแต่ก็รู้สึกได้ว่าพลังงานสีขาวมีกฎที่เปลี่ยนแปลงโยมันสามารถยับยั้งพลังงานหยินและพลังงานหยางที่รุนแรงได้ซึ่งแน่นอนว่าเป็นสิ่งที่มันไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตแต่ทว่ามันเชื่อมโยงพลังงานพิเศษนี้กับมรดกของบรรพบุรุษต้นไม้โดยไม่รู้ตัวในความเห็นของมัน มีเพียงบรรพบุรุษต้นไม้เท่านั้นที่มีคุณสมบัติที่จะครอบครองพลังงานประเภทนี้ได้ ไม่น่าแปลกใจเลยที่จินเหมียวเหรนสามารถเอาชนะลูกศิษย์ของตัวเองได้และกลายเป็นเสมือนจักรพรรดิที่มีอันดับสูงกว่าเป็นเรื่องจริงที่เขามีภูมิหลังที่ร่ำรวยมากหลิวเว่ยเฉาได้เฝ้าดูการแข่งขันในเวลานั้นเขาแน่ใจอย่างยิ่งว่าในทุกการแข่งขันถังซานไม่เคยใช้พลังเช่นนี้มาก่อนถังซานไม่ได้ขจัดพลังงานหยินและพลังงานหยางอันรุนแรงออกจากร่างกายของสู้อันอยู่ในคราวเดียวเหตุผลหนึ่งก็คือร่างกายของเขาอาจไม่สามารถทนต่อมันได้ และอีกเหตุผลหนึ่งก็คือโดยธรรมชาติแล้วตัวเขาเองไม่สามารถดูดซับได้มากขนาดนั้นในคราวเดียวค่อยๆเอามันออกมาและดูดซับอย่างช้าๆซึ่งยิ่งดีกว่าผลของการฝึกฝนของเขาในภูเขาศักดิ์สิทธิ์เทียนหยางและภูเขาศักดิ์สิทธิ์ตี้ยินอีกด้วย ท้ายที่สุดแล้วมันคือการอยู่ร่วมกันของพลังงานหยินและพลังงานหยาง และพลังงานก็มีระดับสูงมากซึ่งแน่นอนว่าเป็นยาชูกำลังที่ยอดเยี่ยมสำหรับจักรพรรดิเงินครามหยินหยางแห่งความโกลาหล เขาสามารถรู้สึกได้อย่างเลือนลางว่าด้วยการกระตุ้นนี้ จักรพรรดิเงินครามหยินหยางแห่งความโกลาหลได้พัฒนาไปสู่ระดับที่สิบสองแล้ว เมื่อเวลาผ่านไปอาการของสู้อันหยูก็ดีขึ้น และการหายใจของเขาก็สม่ำเสมอแต่ก็หนักขึ้น เนื่องจากเป็นมังกรและเป็นมังกรแสงที่ทรงพลังที่สุดเขาจึงมีความสามารถในการฟื้นตัวได้ดีเยี่ยม ในขณะที่พลังงานหยินและพลังงานหยางของร่างกายซึ่งเดิมไม่สามารถที่จะละลายได้ถูกกำจัดออกไปอย่างต่อเนื่องความสามารถในการรักษาตัวเองจึงเริ่มเปลี่ยนไปและทุกสิ่งทุกอย่างก็เริ่มฟื้นตัวอย่างรวดเร็วสามชั่วโมงต่อมาในที่สุดสู้อันโยก็ลืมตาอย่างช้าๆตอนที่สู้อันโยเพิ่งจะลืมตาเขาก็มึนงงอย่างสมบูรณ์และอยากจะขยับโดยไม่รู้ตัวแต่ก็มีมือใหญ่จับไหล่ของเขาไว้ อย่าเพิ่งขยับท่านผู้นำจินเหมียวหลินกำลังรักษาตัวเจ้าโย เสียงชายชราที่คุ้นเคยสงบสติอารมณ์ของเขาลงทันทีเมื่อเงยหน้าขึ้นมองนั่นคืออาจารย์ของเขานั่นเอง จากนั้นเขาก็หันไปมองด้านข้าง และเห็นมือของถังซานกดทับเขาโย พลังชีวิตอันอบอุ่นกำลังถูกฉีดเข้าสู่ร่างกายของเขาอย่างต่อเนื่อง ขณะเดียวกันพลังงานอื่นที่ปะปนเข้ามาที่ทำให้เขาเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสก็ถูกขจัดออกไปอย่างต่อเนื่องสภาพร่างกายเริ่มดีขึ้นอย่างรวดเร็ว ดวงตาของสู้อันโยมีประกายแสงที่ซับซ้อนเขาถอนหายใจเบาๆแล้วหลับตาลงอีกครั้ง อีกชั่วโมงหนึ่งผ่านไปดวงตาของสู้อันโยมีประกายแสงที่ซับซ้อนเขาถอนหายใจเบาๆแล้วหลับตาลงอีกครั้ง อีกชั่วโมงหนึ่งผ่านไปและเมื่อร่องรอยสุดท้ายของพลังงานหยินและพลังงานหยางถูกขจัดออกไปโดยพลังแห่งความโกลาหล ถังซานก็ค่อยๆดึงมือของเขาออก ใบหน้าของเขาซีดเล็กน้อยและเขาเซไปมาอย่างไม่รู้ตัว หลิวเว่ยเฉาที่อยู่ข้างๆเขารีบพยุงเขาไว้ถังซานยิ้มและกล่าวว่าสำเร็จแล้วข้าคิดว่าพวกมันทั้งหมดถูกกำจัดออกไปแล้วเสียงของผู้อาวุโสถูกบีบคั้นด้วยเสียงสะอื้นและพูดขึ้นว่าขอบคุณขอบคุณท่านจริงๆขอบคุณในความกรุณาของท่าน สำหรับความกรุณาของท่านท่านผู้นำจินเหมียวเหรนไม่ว่าในอนาคตจะเป็นอย่างไร เผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินสีทองของท่านจะยังคงเป็นพันธมิตรของเผ่าพันธุ์มังกรของเราเสมอ เผ่าพันธุ์มังกรของเราจะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะปกป้องท่านฝ่าบาทเช่นกัน ถังซานมองไปที่เตียงในเวลานี้สู้อันโยลืมตาขึ้นอีกครั้งแม้ว่าเขาจะยังคงอ่อนแอเล็กน้อยแต่สภาพร่างกายของเขาดีขึ้นมากมายภายใต้การฉีดพลังงานชีวิตระดับสูงอย่างต่อเนื่องโดยถังซานพี่ชายจินเหมียวเหรนข้าขอบคุณท่านจริงๆสู้อันโยยิ้มอย่างขมขื่นพลิกตัวลุกขึ้นนั่งยืนแทบไม่ได้และโค้งคำนับถังซานอย่างลึกซึ้ง ถังซานกล่าวว่า อย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องนี้ในตอนนี้ นั่งสมาธิสักพักแล้วฟื้นฟูสภาพร่างกายของท่านเสียก่อน พลังชีวิตที่ข้าฉีดเข้าไปในร่างกายของท่าน น่าจะเพียงพอให้ท่านฟื้นตัวจากภาวะขาดดุลก่อนหน้านี้ หลังจากนั้นหากท่านดูแลตัวเองดีๆ ท่านควรจะกลับไปที่จุดสูงสุดก่อนหน้านี้ได้ในไม่ช้า และจะไม่มีผลข้างเคียงใดๆ สุดยอด สุดยอดมากจริงๆ ผู้อาวุโสหรือเว่ยเฉาตื่นเต้นมากจนร้องไห้ออกมา สำหรับชีวิตของลูกศิษย์ของเขา ชีวิตของสู้อันอยู่สำคัญกว่าชีวิตของตัวเขาเองแน่นอน เอาล่ะตกลงถ้าอย่างนั้นข้าจะไม่พูดอะไรมาก ไว้เราคุยกันทีหลัง ส่วนอยู่นั่งขัดสมาธิบนเตียงและเริ่มปรับพลังสายเลือดของตัวเองอย่างแข็งขัน ด้วยความช่วยเหลือของผู้อาวุโสใหญ่ ถังซานก็มาและนั่งลงบนโซฟาใกล้ๆเช่นกัน ถังซานกล่าวกับผู้อาวุโสว่าอย่าเพิ่งบอกใครเกี่ยวกับการฟื้นตัวของพี่สู้อันโย แค่บอกว่าข้าแทบจะรักษาสภาพร่างกายของเขาด้วยพลังชีวิตของข้า แต่ก็ไม่สามารถรักษาเขาได้อย่างจริงจัง ดวงตาของผู้อาวุโสเคลื่อนไหวและเขาเข้าใจทันทีว่าถังซานหมายถึงอะไรเขาพยักหน้าและกล่าวว่าตกลง ข้ารู้ว่าต้องทำอย่างไร ท่านผู้นำจินเหมยวเหรนขอบคุณมาก ท่านไม่ต้องสุภาพกับข้ามากเกินไป พี่สู้และข้าเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน พวกเราได้สร้างพันธมิตรระหว่างเผ่าพันธุ์ทั้งสองของเราเป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ผู้อาวุโสใหญ่ได้ออกไปเพื่อที่จะพูดคุยกับมังกรตัวอื่นและถังซานก็เริ่มทำสมาธิในห้องโดยลำพัง เขาอ่อนแอจริงๆหรือไม่ คำตอบคือไม่แน่นอน สภาพร่างกายของเขาตอนนี้ก็ถือว่าดีขึ้นกว่าเก่า การดูดซับพลังงานหยินและพลังงานหยางในปริมาณมหาศาลนั้น มีผลดีเยี่ยมในการพัฒนาสายเลือดของจักรพรรดิเงินครามแห่งความโกลาหล พลังงานหยินและพลังงานหยางยังค่อนข้างสมดุล และปริมาณของทั้งสองก็เกือบเท่ากัน หากเป็นอย่างนั้นก็คงไม่สามารถอยู่ในสิ่งประดิษฐ์ระดับพระเจ้าได้มาก่อน การดูดซับพลังงานหยินและพลังงานหยางไว้มากมายนั้น หากเขาต้องการเขาก็สามารถก่อให้เกิดความหายนะระดับจักรพรรดิได้ทันที ยิ่งไปกว่านั้นจักรพรรดิเงินครามแห่งความโกลาหล เป็นรากฐานของพลังสายเลือดทั้งหมดของเขา ยิ่งรอยผนึกสายเลือดนี้แข็งแกร่งขึ้นเท่าใด ก็จะยิ่งเป็นประโยชน์อย่างมากต่อถังซานในการประสานรอยผนึกสายเลือดทั้งหมดของเขาในอนาคต แต่เขายังต้องแสร้งทำเป็นว่าเขาอ่อนแอ การจะได้มิตรภาพจากเผ่าพันธุ์มังกรนั้นไม่เพียงแต่ตัวเขาเองเท่านั้น แต่ยังเป็นการทิ้งเงินทุนไว้สำหรับมนุษย์เมื่อเขาจากไปอีกด้วย มิฉะนั้นแม้มนุษย์จะหนีไปไกลต่างแดนก็อาจไม่มีความสามารถและเวลาเพียงพอในการพัฒนา การนำทางของการหมุนเวียนของพลังงานหยินและหยาง รอยผนึกสายเลือดของจักรพรรดิเงินครามแห่งความโกลาหล ก็แข็งแกร่งยิ่งขึ้น เพื่อป้องกันไม่ให้รอยผนึกสายเลือดสัมผัสถึงระดับจักรพรรดิ เขาจึงแปลงพลังงานหยินและหยางให้กลายเป็นพลังงานแห่งความโกลาหล จากนั้นจึงใช้พลังงานแห่งความโกลาหลนี้ เพื่อบำรุงรอยประทับสายเลือดทั้งหมดของเขาในเวลาเดียวกัน ถังซานเองก็มีรอยผนึกสายเลือดมากมาย และพวกมันก็ทรงพลังอย่างมาก หลังจากเดินทางสู่การต่อสู้ในศึกชิงจักรพรรดิ เขาก็มีแนวคิดพื้นฐานแล้วสิ่งแรกคือ การบูรณาการความสามารถผนึกสายเลือดทั้งหมดของตน โดยยึดครองจักรพรรดิเงินครามแห่งความโกลาหล ให้เป็นศูนย์กลางและรวบรวม พัฒนาและบูรณาการผนึกสายเลือดที่แตกต่างกันท้ายสุดแล้ว จะนำไปสู่ความสามารถในการใช้งานโดยตรงมากขึ้น ในกระบวนการนี้จักรพรรดิเงินครามแห่งความโกลาหล มีบทบาทสำคัญที่สุดซึ่งก็คือการควบคุมทุกสิ่ง โดยอาศัยพลังแห่งความโกลาหล นอกจากนี้ยังมีอาวุธระดับสุดยอดที่ศูนย์เทพสมุทรและหอเจดีย์กาลเวลาอวกาศที่เขาได้รับจากมิตินี้ด้วย เมื่อเขาก้าวขึ้นเป็นจักรพรรดิพลังทั้งหมดของรอยผนึกสายเลือดของเขาจะกลายเป็นอาหารเสริมสำหรับตำแหน่งเทพสมุทรทำให้เทพสมุทรของเขากลับมาได้ ดังนั้นการฝึกฝนทั้งหมดของเขาตอนนี้คือ การประสานความสามารถเหล่านี้ของเขาอย่างต่อเนื่อง ช่วยให้ความสามารถทางสายเลือดเหล่านี้ สร้างการเปลี่ยนแปลงที่น่าอัศจรรย์ได้อย่างต่อเนื่องในกระบวนการปรับตัว ขณะที่ถังซานกำลังรักษาสู้อันโยถังซานได้ดูดซับพลังสายเลือดในตำแหน่งว่างเปล่ามาแล้ว ด้วยมังกรศักดิ์สิทธิ์แห่งแสงบวกกับคุณสมบัติอันศักดิ์สิทธิ์ที่เขาเข้าใจแล้ว สู้อันโยยังไม่ได้ฝึกฝนเป็นมังกรยักษ์ศักดิ์สิทธิ์แต่ถังซานได้เริ่มมีผนึกสายเลือดของมังกรยักษ์ศักดิ์สิทธิ์แล้ว และภายใต้ผลของพลังแห่งความโกลาหล ที่เขาเพิ่งดูดซับและเปลี่ยนแปลงไป เขาได้ไปถึงจุดสูงสุดของระดับที่ สิบเอ็ด โดยตรง คุณสมบัติอันศักดิ์สิทธิ์นั้นพบได้ทั่วไปในอาณาจักรเทพ แต่หายากมากในภพที่อยู่ต่ำกว่าอาณาจักรเทพ แต่ทว่าคุณสมบัติเหล่านี้ก็ปรากฏให้เห็นได้โดยทั่วไป มีเพียงสิ่งมีชีวิตที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดในภพนั้นๆ เท่านั้นที่สามารถฝึกฝนคุณสมบัติอันศักดิ์สิทธิ์ได้ นี่จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อเขาเมื่อเขาต้องเผชิญกับความยากลำบาก เมื่อถังซานตื่นจากการทำสมาธิก็ผ่านไปหนึ่งวันแล้ว ลืมตาขึ้นและหายใจเข้าลึกๆ สายเลือดของมังกรศักดิ์สิทธิ์ได้รับการทำให้เสถียรแล้วและพลังแห่งความโกลาหล ก็ได้รับการเสริมความแข็งแกร่ง ผนึกสายเลือดทั้งหมดได้รับการหล่อเลี้ยงด้วยพลังแห่งความโกลาหลและได้รับการประสานกันอย่างเสถียรมาก พี่จินเหมียวเหรนสู้อันโยเปลี่ยนเสื้อผ้าและนั่งลงบนโซฟาข้างๆเขา ดูเหมือนว่ามันได้กลับไปสู่สภาพเดิมและไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากนักในรัศมีโดยรวมของมันแต่ดวงตาของสู้อันโยกลับไม่แจ่มใสและดูเศร้าหมองมากขึ้นพี่สู้อันโยท่านดีขึ้นไหมถังซานถามสู้อันโยยืนขึ้นและโค้งคำนับอย่างลึกซึ้งต่อถังซาน ขอบคุณพี่จินเหมียวเหรนที่ช่วยชีวิตข้าไว้ ถังซานลุกขึ้นและช่วยพยุงเขาขึ้นมาและพูดว่าอย่าพูดแบบนั้นเราเป็นพี่น้องกันและเป็นพันธมิตรที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนี่คือสิ่งที่เราควรทำ สู้อันโยยิ้มอย่างขมขื่นและกล่าวว่า หากคราวนี้เจ้ามาไม่ทันเวลาคนในเผ่าของข้าก็คงไม่รู้ว่าจะช่วยข้าได้อย่างไรข้าคงจะเสียชีวิตไปแล้วเมื่อข้าเป็นแบบนั้นข้ารู้ดีว่าการปลดปล่อยพลังนั้นยากเพียงใด ครั้งนี้ข้าทำให้ท่านสูญเสียไปมากมายสิ่งที่น่าละอายยิ่งกว่าคือข้าไม่สามารถปกป้องผู้อาวุโสอันดับที่สามและคนอื่นๆได้มันน่าละอายใจที่สุด
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ